รถใหญ่ไซส์ผู้บริหารเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ วันนี้แพมพามาชมเป็น toyotaaltis เครื่อง หนึ่งจุดแปด ค่ะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครอยากดูรูปรถรีวิวเพิ่มเติมและโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ให้ด้วย ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าคู่นะคะ ให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light เลย ตอนนี้แพมเปิดเป็นไฟฉุกเฉินอยู่นะคะ ลูกค้า ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะค่ะ ทั้งสองฝั่งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะขับกลางวันหรือกลางคืน ตัวนี้ส่องสว่างหรือในเวลาฤดูหนาวนะคะ มีไฟตัดหมอกตัดมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าตัวนี้ให้มาเป็นโครเมียมสีเทาตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ ตัวรถทั้งคันคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้า หรูหรามากๆ ไปต่อในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ ตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวยางนะคะ ตอนนี้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คสภาพเช็คโครงสร้างรถได้เลยนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอน กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ ตอนนี้สามารถปรับไฟฟ้าจากประตูฝั่งคนขับได้เลยนะ ที่จับมือค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวตัวเดียวกันกับตัวรถค่ะ ลูกค้า คันนี้ให้มากุญแจเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ ประตูฝั่งคนขับค่ะ ลูกค้าในส่วนนี้ก็สามารถ ปลดล็อกนะคะ ลูกค้าหรือว่าปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ สามารถเลือกล็อกจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่า อย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ให้มานะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย สีดำทั้งคันเลยนะคะ รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้สวยหรูหรามากๆนะคะ ก่อนขึ้นรถค่ะ ลูกค้าให้ดูที่ตัวคนขับก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเหนือคันหรือว่ายกสูงขึ้นได้อีกนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นระบบ Full Start ค่ะลูกค้า หน้าจอนะคะ มาตรวัดเป็นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้นะคะ แสดงในส่วนของระดับน้ำมันค่ะ ระยะทางในการขับคันนี้เลขมาอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction ค่ะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ กดรับสายจากบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ โลโก้ Honda แบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นโทนสีน้ำเงินทั้งคันเลยนะ ในส่วนของ ระดับความเย็นค่ะ ลูกค้าสามารถปรับเพิ่ม Air Auto ปรับเพิ่มหรือว่าลดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถเลื่อนปรับปรับอุณหภูมิ ปรับความเย็นตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ YouTube เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ลูกค้าดูหนังฟังเพลงจากตรงหน้าจอตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้คอนโซลหน้าให้มาเป็นสีดำค่ะ หนังสีดำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ที่จับมีมาให้แล้วทั้งหมด สี่ อันค่ะ ลูกค้ารอบคันเลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ สามารถเปิดไฟนะคะจากตรงนี้ได้ ฝั่งผู้ผู้ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจกสองตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดไฟตรงนี้นะคะ ในส่วนของความปลอดภัยก็เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าถุงถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเดินทางใกล้เดินทางไกลตัวนี้ระบบ safety หายห่วงอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวแพมพาไปดูด้านหลังเพิ่มเติมค่ะ ลูกค้าว่าด้านหลังจะกว้างขวางกันขนาดไหน ด้านหลังตัวรถก็เช่นเดิมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นรถเก๋งไซส์ผู้บริหารรถเก๋งไซส์กลางค่ะ กว้างขวางเช่นเดิมนะคะ แอร์ แอร์หลังเย็นปกตินะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลย ด้านหลังก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดอีก สามคนนะคะ ลูกค้า ด้านหลังตัวรถค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะ ให้มาเป็นไฟ Full แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Corolla Altis แบบนี้นะคะ ต้องถือในส่วนของกุญแจเปิดล็อกไว้นะคะ ลูกค้าฝากระโปรงด้านหลังถึงจะสามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังที่เก็บของสัมภาระกว้างขวางเช่นกันค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นั่งสบายนะคะ ที่เก็บของด้านหลังก็เยอะบรรจุได้เยอะเช่นกันนะคะ ด้านหลังก็มีล้ออะไหล่มาให้เราเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ขออนุญาตปิดนะคะ เสียงเงียบแล้วก็นิ่งมากสำหรับคันนี้ เปิดฝาน้ำมันก็จะอยู่ในส่วนของฝั่งซ้ายตัวรถนะคะ ลูกค้ารองรับในส่วนของตัวเบนซินค่ะ ลูกค้า เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ สามารถเติมได้ทั้งหมดเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า นี่เลยรายละเอียดรีวิวรอบคัน ตัวรอบคันคันนี้จำให้มาเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าสวยงามเดิมทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้โซนขอนแก่นของเราก็สามารถมาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะ ตรงนี้ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรับประกันเลยนะรถทุกคันไม่มีชนหนัก ชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ไม่มีทำสีเพิ่มใหม่อย่างแน่นอนนะคะ สามารถมาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะสำหรับ Corolla Altis ของเรา และสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นเจ้าตัว Corolla Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะลูกค้ารถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ มีประกันศูนย์มี warranty ศูนย์ให้สำหรับใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะ วันนี้แพมให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับคันนี้จบได้เลย ห้าแสนถ้วนค่ะลูกค้า และใครที่มีแบงค์สิบสามารถนำมาออกรถได้เลย หรือถ้าหากมองเป็นการผ่อนนะคะ ลูกค้าผ่อนตลอดสัญญาผ่อนเริ่มต้นที่ แปดถึงเก้าพัน ตลอดสัญญานะคะ ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่เป็นอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้และไม่ติดเครดิตเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือสามารถทักบ้านเขียวของเราได้เช่นกันนะคะ จะเป็นแอดห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนอยู่ใกล้ๆขอนแก่นของเราสามารถเข้ามาชมรถได้นะ เป็นสามเหลี่ยมออโต้นะคะ สาขาขอนแก่น หรือหากไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านก็สามารถเข้าไปชมรถไปทดลองขับ ไปรอรับรถที่สาขากรุงเทพได้เช่นกันนะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้ามีนบุรีนะคะ แต่อีกหนึ่งพิเศษเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่ร้านเลยนะคะ สามารถทำเรื่องออนไลน์ได้เช่นกันนะคะ โอนจองโปรโมชั่นเข้ามา หนึ่งพัน บาท หมายเลขบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ สามารถรอเซ็นเอกสารที่บ้านรอรับรถที่บ้านได้เลยนะคะ มีบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับคลิปหน้านะคะ พี่ๆอยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ